เลขเด็ดนกตาทิพย์มาแล้วนะคะท่านไหนที่ชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะนกตาทิพย์นะคะแนวทางเลขเด็ดที่ช่อง 3A นำมาฝากให้ท่านผู้ชมรับชมทุกงวดนะคะงวดนี้นะคะนกตาทิพย์เขาให้แนวทางเลขเด็ดอะไรมาบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะนี่เลยนะคะเลขเด็ดนกตาทิพย์นะคะมาแล้วนะคะข้อมูลบนเขาให้เด่น5นะคะ5เน้นๆเลยนะคะมาแล้วนะคะนกตาทิพย์นะคะชุด2ตัวนะคะให้มา4ชุด2ตัวนะคะมี05 45 65แล้วก็85นะคะนี่เลยนะคะหลักหน่วยคือ5นะคะหลัก10มี0มี4มี6มี8นะคะมี05 45 65 85นะคะนี่คือแนวทางเลขเด็ดของนกตาทิพย์นะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแรงทุกงวดนะคะเรานำมาเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมถึงหัวกระไดบ้านทุกวันนะคะมีตัวเลขมาให้ชมทุกวันนะคะนี่เลยนะคะนกตาทิพย์นะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ